สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวแผน สี่สามสาม HOLDING นะครับอ่ะสำหรับสายฟรีแบบผมจะมีนักเตะ ตัวไหนบ้าง ไปดูเลยครับ อ่ะก่อนที่จะไปดูครับฝากกด subscribe นิดนึงไงตรงปุ่มแดงๆอ่ะ ใกล้จะหกร้อยผู้ติดตามแล้วทุกคน ฝากกดด้วยนะครับอ่ะ มาดูกัน แผนของ สี่สามสาม HOLDING นะครับ มันก็จะอยู่ในแถบ อ่า นี่เลยนะ สี่สามสาม HOLDING นะครับ จะเป็นลูกศรตั้งรับอยู่นะครับ เนี่ย เห็นไหม อ่า จะเป็นลูกศรตั้งรับอยู่นะครับ วันนี้จะมารีวิว สี่สามสาม HOLDING นะครับสำหรับตำแหน่งต่างๆ แล้วก็ตัวนักเตะนะครับ ตัวนักเตะของผมจะเป็นสายฟรีทั้งหมดเลยนะ เพราะผมยังไม่ได้เติมอะไรเลยครับ เพราะ เพราะว่าผมไม่มีงบเติมนะครับ ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนครับ อ่ะ แบ็กซ้ายผมใช้เป็น ตัวที่ ตัวนี้มัน ไม่มีขายในตลาดแบบแดงเถือกเลยแหละแบบผมได้มายังไง อันนี้ผมก็ไปกดซื้อทันนะครับ อ่ะปีกซ้ายผมจะใช้ ตัวที่มีความเร็วนะครับ แล้วก็การจบสกอร์ แล้วก็การควบคุมบอลที่ดีนะครับ การเปิดบอลดีด้วย แล้วก็การเลี้ยงลูกที่ดีนะครับ ปีกซ้ายของผมนะ จะแบบแตะกระชากไปเลย ดูส่วนของปีกขวานะครับ จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ จะได้เป็นสายฟรีเหมือนกัน อันนี้ตัวนี้ก็สายฟรีนะครับ นี่นะความเร็วมีนะครับ เนี่ยเห็นไหม การเล่นความเร็วก็คือแบบ วิ่งตอนแรกอะเร็ว แล้วก็ ความเร็วในการวิ่งก็ยังดีอยู่นะครับ การควบคุมบอลดีนะครับ แล้วถนัดเท้าซ้ายหัก หักแล้วก็ปั่นได้นะครับตัวนี้ อ่าผมใช้เป็นตัวนี้นะ อ่าแต่ตัวนี้ต้องซื้อเอานะครับทุกคน ตัวนี้ใช้ใช้เงินไอ้ตัวนี้ เนี่ยใช้เงินนี้ อ่ะเรามาดูต่อไปวาร์ดี้ได้ฟรีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นความเร็วด้วย แล้วก็การจบสกอร์ดีด้วยนะครับ เห็นไหม พลังการยิงมันร้อยสามสิบเจ็ดเลยนะครับ แล้วก็การทำประตูหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับ ต้องมีการโหม่งดีด้วยนะ เพื่อจะเปิดโหม่งนะครับ ในแผนนี้นะ อ่ะ ต่อไปผมจะใช้เป็นกุลลิตได้ฟรีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ดูครับว่ามีจุดเด่นในอะไรบ้างในกองกลางนะครับ ผมจะใช้เป็นการส่งลูกไกลนะครับ เพื่อเปิดบอลทะลุทะลวงอะไรแบบนี้แล้วก็การมอง ว่า มีเพื่อนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใช้การควบคุมบอลนะครับ กองกลางต้องมีการควบคุมบอลที่ดีนะครับ อ่ะมาดูส่วนของเปโลปีโลเออปีโลบ้างครับปีโลก็ส่งไกลเหมือนกันแล้วก็ส่งใกล้ดีเหมือนกันแล้วการมองเหมือนกัน การควบคุมบอลดีเหมือนกันครับ กองกลางต้องมีคุณสมบัติแบบนี้นะครับอ่ะต่อไปผมไปใช้เป็นกองกลางตัวรับนะครับ เป็น ซี ดี เอ็ม มา แผนนี้ไม่มีการตัวรุกนะครับ จุดเด่นของผมเลยคือชอบการประกบตัวของมันแล้ว แล้วก็การ tackle แล้วก็ส่งลูกใกล้แบบ เออเซตบอลให้เพื่อนได้ดีนะครับ แล้วก็แบบควบคุมเพื่อนในการส่งลูกในการต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะแบ็กซ้ายผมยังไม่มีผมยังไม่ขอพูดนะครับ เพราะว่า ผมยังเปิดไม่ได้เลย โอเค มาคุยเรื่องเซนเตอร์ เซนเตอร์คู่กันบ้างนะครับ ผมใช้ตัวนี้ จุดเด่นก็คือการประกบตัวนะครับ ผมชอบในการประกบตัวไม่ให้ผู้หลุดนะครับ แล้วก็การ tackle แบบยืนแบบชนนะครับ แล้วก็การรับรู้นะครับ การโหม่งก็ต้องดีด้วยนะครับ กองหลังนะครับ การโหม่งเนี่ยสำคัญเลยครับกองหลัง ต่อไปผมจะใช้เป็นตำนานตัวนี้นะครับ ใช้เป็นเบลเตตีอะไร อ่ะ จุดเด่นก็คือการประกบตัวนะครับ ต้องมีความก้าวร้าวด้วยนะครับ แล้วก็ slide tackle ดี การรับรู้ความแข็งแกร่ง กองหลังต้องมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหม ความแข็งแกร่งเนี่ย เออ ถนัดเท้าขวาด้วย อ่า แค่ล้านแปดเองทุกคน อย่าลืมไป ลุยกันเลยนะ มาทางด้านขวาผมใช้เป็นซัวเรสนะ ซัวเรสเท้าขวาเหมือนกันนะครับหนึ่งล้านนะครับ ตอนนี้ แบ็คขวาผม ผมชอบในการเปิดบอลนะครับ แบ็คขวาผมอะชอบเปิดบอลโหกโขกอย่างเงี้ย การเลี้ยงลูกอย่างเงี้ย เลี้ยงดีเหมือนเทนต์อะไร เทนอาร์โท ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ความสมดุลต้องมีนะครับ แล้วก็เกมรับก็ต้องมาด้วยนะครับ ถึงลูกโหม่งไม่ดี แต่แบ็คขวาไม่ต้องจำเป็นต้องลูกโหม่งก็ได้นะครับ แล้วก็การเลี้ยงลูกดีนะครับ อ่า ประตูผมใช้เป็น อ่า ตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้ได้ฟรีเหมือนกันนะ การพุ่งรับดีนะฮะ การยืนตำแหน่งต้องดี พวกนี้ต้องดีเลยนะครับ การเตะไม่เป็นไรครับ เพราะว่าไม่ได้ชอบใช้ในการเตะอยู่แล้ว ไม่ไม่ได้ชอบใช้ในการออกบอลเท่าไหร่นะครับ ผมผมนะ อ่ะ แล้วไปดูในเกมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ไปดู มาครับ เริ่มเกมมา อืม ตัวเขาก็ตึงอยู่นะเนี่ย ดูดิ ตัวกูไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ โอเคครับ เขาจะเขี่ยก่อนนะ มาดูกันวันนี้ จะล่วงหรือจะ ยังไงฮะ ดูครับ เราจะไม่เข้าพรวดนะครับ เพราะว่า holding มันเป็น holding แปลว่ารับอยู่แล้วนะครับ มัน holding ก็คือการรับอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรนะครับ ถ้าเราเห็นไหม ถ้าเราสกัดบอลได้เนี่ยเราก็จะ โอเคนะ แต่ว่าก็จะแหลกๆหน่อยนะ ไม่แหลกหน่อยแหลกมากเลย โอ้โหจ้า วันนี้ให้มาดูในการ holding แปลว่า ก็คือรับแล้วก็สวนกลับแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราโดนฟรีคิกนะลูกนี้ เรียบร้อยฮะ เราโดนฟรีคิกฮะ เพราะว่าฟรีคิกมันเป็นอะไรที่บั๊กอยู่แล้ว โอเค เอาใหม่ฮะ เกมรับ ใช่มันดีนะ ทุกคนก็ลองดูเกมในวันนี้ดูนะ ดูดิ เน็ตค้างเลยอะแบบ อะไรวะเนี่ย ดูดิ เห็นไหม โอ้ กูจะเล่นยังไงเนี่ย มาครับ เราเซตบอลอยู่ครับตอนนี้ อาจจะกระตุกครับ ไปแล้วครับ ปีกขวาผมชอบแบบทะลุทะลวงแบบนี้แหละเอ้ยกลางกลางโอเคครับ เซตบอลกันอยู่ครับ ตอนนี้ เปลี่ยนฝั่งมาแล้วลูกนี้ fake shot มาทีหนึ่ง fake shot แล้วก็โอเคครับ ตัดบอลได้ ตัดบอลได้แล้วมา โอ้โห อืม โอเคครับ เกมรับ แผนนี้เกมรับแน่นนะครับ ผมบอกเลยว่าเกมรับแน่นนะครับ แต่เกมรุกยังต้อง ผมก็ยังไม่เข้ามือเท่าไหร่ แต่ว่า ผมจะใช้แผนนี้แหละ ซ้าย โอ้โห ลูกนี้ฮะ หักมาสวยนะครับ หักมาสวยแล้ว เซตกันใหม่ครับ สวยเลสดึงตัวประกบมาสวย ออก เข้ากลางมา เข้ากลางมาแล้วออกขวาเลยครับ โอเค ไม่เป็นไร เข้าใน เข้าในมาแล้วกระชากมาลูกนี้ เปิด โคก โอ้ย ยังไง อือหือ แม่งกดยิงไปกดสไลด์เฉยเลยฮะ นี่หัวร้อนเลยฮะ ส่งมาดิ โอ้โห เปิดยาวซะด้วย โอเค ได้อยู่ โอ้ย โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ ก็ มาแนวทางเฉยๆนะครับ ก็รีวิวแผนนักเตะให้ดูครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามครับ บ๊ายบาย